คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา เธอบอกว่าไม่ตลก ว่าเราเล่นมุกตลาดตามจีบเธอมาสักพักก็ยังไม่เห็นจะสนใจ เธอบอกว่าคำมันห่วย ได้ยินแล้วมันจะป่วย เอาไงกันดีละครับ เธอไม่ประทับหัวใจ ไม่รู้จะทำไงต่อ ไอเรามันรู้ไม่หล่อยังโทรศัพท์ไปหากระกลัวเธอทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่ให้
อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวคราวนี้ เดี๋ยวคราวนี้เราลองมาฟังเสียงไมค์กันบ้างนะครับ นี่นะครับจะเป็นไมค์ลอย แล้วก็มีเอฟเฟกต์ ตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ไม่ใช่ Echo อย่างเดียวนะครับ ที่เป็นเสียงฮัลโหลโลโลโลอย่างนี้นะครับ จะเป็น reverb บวกเข้าไปด้วยนะครับ เปิดไมค์ขึ้นมา
เช็ค เช็คทดสอบ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ พูดพอดีพูดหน้าลำโพงนะครับเลยมันเลยจะหอน เดี๋ยวผมจะออกออกห่างสักนิด
เช็ค one two ทดสอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็ค one เช็ค one เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่เช็ค เสียงดีเลยนะครับตัวนี้ ทดสอบเช็ค one two
โอเคครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า แปด เก้า เจ็ด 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 Montree Sound ขอบคุณครับ